ประตูหลัง กลับมาอีกครั้งครับสำหรับการท้าทายประตูหลัง มาพอดีว่าวันนี้อยากแก้มือนิดนึงฮะพอดีว่าครั้งที่แล้วผมไม่ได้เอาจริงฮะ
ระเบิดเวลา
ใช่แหละฮะครั้งที่แล้วไม่ได้เอาจริงเพราะงั้นวันนี้มาแก้มือกันไปวันนี้ต้องถึงห้องที่ศูนย์ให้ได้ครับเพราะว่าความอยากรู้อยากเห็นของผมว่าห้องที่ศูนย์มันจะมีอะไร
ขออนุญาตนะ
มาจะมีเดนล็อกรออยู่ก็ได้ แล้วว่าโอ้เจ้านี่กล้าท้าทายประตูหลังของข้าเลยไม่ใช่ ยาวิเศษ ถือไว้เลย เผื่อได้ใช้47ไอ้ด่านี่แกสปีดแล้วนะ ผมอยากรู้เหลือเกินว่าห้องที่ศูนย์จะมีอะไรฮะเพราะงั้นวันนี้เราเลยมาแก้มือเพราะพอดีว่าครั้งนี้เรายังไม่ได้เอาจริงไง นะครั้งนี้เราแบบไม่ต้องเอาครั้งนี้เราเอาจริงนะแบบไม่ต้องถามว่าเอาจริงกี่โมงนี่ไงเธอโอ้เหมือนกับทางเดิมเลยห้อง46มันยัง
ไม่เห็นอะไรเลย
เอ้ย สุดทางไอหัวโคโคนัทรอก่อน what the fuck โอ้ชิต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 โอ้ my god เข้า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 โอ้เจ็บไอเวนเข้า เอาทำไหมเข้าทำไหมเด้อ
ไว้ทัน ไม่ทัน
แดงมา เธอ คือแบบเมื่อกี้ย่าไม่ได้เอาจริงเนาะย่าเนาะไม่เป็นไรเมื่อกี้ย่าไม่ได้จริงอะ
เมื่อกี้เขาเผลอไปเปิดเพลงว่าเขาลืมเปิดเพลง
ทำไม นี่เองอ๋อย่าลืมเปิดเพลงครับย่าเลยไม่ได้ไอ้พวกแมวก็รอก่อน รอก่อน ช่วยด้วยช่วยด้วยรอเดี๋ยวด่วน เอาเพื่อนโดนกริชวับมา
อายแชโดว์
โอ้ยชาโดโอ้
เร็วเร็วเร็วตรงนั้นตรงนั้นเลย
เวลาช่างมันก่อนขอเข้าประตูก่อนไอ้เข้าตู้ก่อน นะ
เข้าตุส
โกโกนัสอะ โกโกนัสอยู่ไหน
ตายแล้วมั้ง ตายตามเขาแล้วมั้ง
โลกวิญญาณตามเธอยังวะลองดูดิ
ยัง
ไปโอ้โหด่านหาประตูนี่อีกอะ นี่37ห้องศูนย์มีอะไร How to the lock
สเปซ
โอ้เย่ ก่อนนะ
เดี๋ยวนะน้ำยาวิ่งเร็ว
มาละพี่ขอแอบก่อนเลยน้อง ขอสู้ก่อนไอ้โคนัทแอบไปพวกไอ้โคนัทยังรอดว่ะโคนัทนี่น่าจะเห็นไฟกระพริบมันไฟกระพริบทุกห้องเลยถึงคนที่ตามไม่ทันก็จะเห็นอยู่ แต่ว่าคนที่โอ๊ยอะไรจ้องอะไรวะคนที่ตามไม่ทันนี่มีข้อดีไอ้ข้อเสียอยู่อย่างนึงก็คือเราจะอยู่ในห้อง อะตอมิก แล้วเพิ่งมาตอนนี้อะตอมิก แล้วเพื่อนก็รอกันหน่อยพวกโอ้โหไฟดับงี้เสียเวลาโอ้ย โอ้แล้วเรามาอยู่ผิดทางได้ไง อุ้ยนี่ไงเจอแล้วห้อง34มาเร็วมาเร็วโกนัทพวกเรามานี่มานี่นี่ ไม่รอละ <laughs> ไม่รอละมานี่เอ็งไม่รอร้องตู33แอะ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 โกนัทเรียบร้อยโกนัทตายห่า
ตาย ตายตายตายหมดทุกคนเลยแล้วก็เธอ
อ้าวเหลือแค่เขาเดียวเหรอ <laughs> เทพเกินไงน้องอะไรจ้องอะไรน้องมา โอ้เพิ่งมาจะมาถึงห้อง30แล้วเนี่ยไป โอ้ยไออะตอมิก
ไออะตอมิกซามูไร
ไม่ใช่อุ้ยเอาหากุญแจเสียเวลาฮะเราต้องเจอละ ดวงมันขึ้นไง ทางข้างล่างก่อนข้างบนหน้าทางบนฮะ ทางบนทางบนขึ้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 น ใช่ปะใช่ปะทางบนเถอะไม่อยากเสียเวลา
ใช่ข้างบนสุดเลย
โอเค30โอ้ยังไม่ถึงครึ่งนี่เพื่อนก็ตายหมดแล้วเหรอ
อ้าว
เฮ้ยอะตอมิก โอ้ยอะไรอะไรโอ้โหไฟกระพริบรัวๆอะไรอย่างงี้น่าจะมา ไหมพื้นสั่นไหม ไม่สั่น ไม่สั่นไม่สั่นไม่สั่น มันสั่นเอาไอ้แมวมันหลอกกันได้โอ้จนมาเห็นกับตา
มา เขาจะรอเธอเล่นอีกครั้ง
หลอกกันได้เว้ย ว่าไงพินจามาแล้วอันนี้ไม่ใช่นินจาที่เรารู้จักฮะอันนี้เป็นนินจาคนหนึ่ง ของ
คนที่ใส่เหมือนนินจาเขาแหละ
ใช่ครับคนที่นินจาหน้าเกย์นะฮะไม่ใช่นินจาหน้าเกย์คนนั้นฮะนี่เป็นอีกคนหนึ่งที่หน้าเหมือนนินจาหน้าเกย์ที่นินจาหน้าเกย์อะไรไม่รู้แหละช่างมัน เอาไปว่าเรามาเล่นกับนินจาหน้าเกย์ที่ไม่ใช่นินจาหน้าเกย์
คือนินจาคือ นี่คือนินจาแค่ภายนอก
ใช่นินจาแค่ภายนอกแต่ภายในเอ้าเขานี่ใครวะ
ภายในหัวใจ
เอ้า
กดอีไง
โคตรอีเมื่อกี้ค้างไป3 รอบแล้วไม่เห็นออกเลยออก
จิงเจียงเจียงจี้กดละ
ไป ไป49เฮ้ยอยากเปิดกล่องเดี๋ยวค่อยเปิดกล่องระหว่างที่เพื่อนนี้แล้วกันเฮ้ยเพื่อนเปิดแต่ไม่เอายา ของดีของดีเราห้ามไว้ใจฮะผมได้เรียนรู้จากตาที่แล้วละนั่นมา ผมออกตู้แล้วมันมาโคตรอ่ะตีเลย ลืมไป เขารอเธอนะ ก็มาเก็บยาเขาได้ อันนี้ผมจะรอดูครับ
โชคดีที่มันไม่มีไอตัวพัก
ใช่ลืมไป
ไม่มีไอตัวมันไม่มี
เฮ้ยนี่ไงไอ้หยีมาแล้วไอ้หยีมาแล้ว
ตัวพัก เขาอยู่กับไอนินจานาเกะนะครับ
นินจานักเฮ้ยนี่ไงเวลาไอ้หยีมาแล้วไอ้หยีมาแล้วไอ้เหยาจริงอันนี้คันนี้ไอ้เหยาจริงเว้ยคันนี้ไอ้เหยาจริงละเนี่ยฮะเฮ้ยอะตอมิกเหรอ
เอ้า ไออะตอมิใช่ไออะตอมิ
ไอ้เหยาจริงไอ้ใหญ่ไอ้เหยาจริงมาว่ะเอาว่ะเอาไว้ครับเดิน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 ตามนินจานาเกไปนะเอาว่ะเอาว่ะ
ขอขึ้นไป
ไปไหนไปไหนเอาเข้าไปข้างบนเอาไอ้คนนึงไปข้างล่างอีกคนนึงไปข้างบนอีกคนนึงไปข้างล่างไปไหนก็ได้นะครับ
ไม่รู้ตามราบินินจานาเกะไป
ตามนินจานาเกไปแล้วกันอ่ะดูดิจะได้ไปข้างบนหรือข้างล่างนะเดี๋ยวดูไอ้ข้างบนนี่อยู่ไหนวะเดี๋ยวเข้าไปดูให้ข้างบน
เอาด้านล่าง
อ๋อด้านล่างเหรอโอเคโอเค นั้นนินจาหน้าเกเขาชื่อว่าเบคอนนะครับไหนดูเบคอนซินินจาหน้าเกเอ้าหัวนี้ก็เดินตามมาไกลเอ้ยเดินตามมานี่อ๋อสงสัยเห็น
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว โอ้ ไปแล้วมา
โอ้เข้าเข้าเธอเข้านั่นนั่นนั่น นั่นเอาไอ้นี่เอาเฮ้ยพวก เร็วเร็วเข้าระวังนั่นน่ะ
นั่น เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้เขาเห็นคนโยก
ให้ยกหน่อยมาเรียงแถวมาเลยฮะจังหวะนี้
ไม่ใช่ชาโดชาโด
เดี๋ยวผมจะตามเบคอนไปนะเบคอนหน้าเกไอ้นินจาหน้าเกไปนินจาเอซี
มีไหมไม่มีโอเค
โอ้เหลืออีก50 วิแล้วอ่ะอีก58 วิอีกนาทีเมื่อกี้ เฮ้ยเวลาเพิ่มโอ้โหโชคดีมาก
เนี่ยเจอ
อันนี้ไปถึงอยู่
ประตูเจอประตูเจอประตูเจอประตู
35 35โอ้ยโอ้ยอะตอมิกเหรอ
โอ้ยไอตอมิไอตอมิไอตอมิโอ้
โว้โว้โว้เว้ยเฮ้ยเฮ้ยนินจานาเกเข้าไปตัวนึงเข้าไปนี่เข้าไปหมดฮะคราวนี้มาคราวนี้ทุกคนเอาจริงด้วย
ประตูแล้ว มาไอตอมิไม่มาดูห้องเลยปะเนี่ย
อะตอมิกแต่ครั้งที่แล้วที่เราเล่นก็มาทุกห้องนะ
เธอรู้ไหมเวลาอ๋อ
โอ้ยโอ้ยอะตอมิกอีกอะ
ตอมิตอมิ
ไฟกระพริบเหรอ ไปอันนี้กระพริบอันนี้กระพริบอันนี้กระพริบเข้า
มาแล้ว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  เขาแล้วเขาแล้วเขาแล้ว
คนนึงอยู่ไหนวะ
มันตายแล้วมั้ง
อยู่หมดอยู่หมดอยู่ครบ ไป อีก 35วิอีก 35 วิ
โอ้ยมือตื่นมองไม่เห็นมองไม่เห็นมองไม่เห็นเลย
อีก35วิเลยเองเร็วเร็วหาคันโยกต่อไป30วิแล้ว โอ้ยอะตอมิกอะตอมิก
อ๋อมืดเนาะ
ตามนี่มาเธอ
โอ้ย
เอาไอ้นี่ FK เอาไอ้นี่ warp มาหาเธอเลยเร็วเร็วเธอตามนินจาไปตรงนู้นตรงนู้นเร็วเร็วเร็ว โอเค
ไอเกไอเกไอเกไฟพี่ไฟพี่ไฟพี่ไฟไฟไฟชิงจริงจังจริง
โอ้ไฟพริบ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  เอาไอ้นี่ไม่เข้าเหรอเข้าละเข้าละ
มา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 
เป็นห้อง24แล้วห้อง24แล้ว เอาพวก โอ้มันมั่นใจมากโอเคเธอเยี่ยมโอเคเหลือ1 นาที 3 วิโอเคโอเคโอเคโดนแจไปเอานี่ไป โอเคตอนนี้
กุญแจตรงเนี้ยแกไม่เอาเหรอเออเอา
speedrun มากนี่ speedrun มากเอ้ยเพื่อนเพื่อนกินน้ำยาละ โอ้เพื่อน
รอฉันด้วยรอเออไอ
อะตอมิก
อะตอมิก ไออะตอมิกซามูไร
ใช่มันคนละอะตอมิกกันเออนี่ไง
นี่ตรงนี้เจอแล้ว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 
เฮ้ยห้อง20 ห้อง 20ห้อง 20
โอ้โอ้
โอ้ย what the hell
ยังยังยิง
ปาม ถ้ามา4คนตรงนี้จะไม่รอดเออนี่ไงมีอีกตู้นึงนี่หว่ารอดอยู่รอดอยู่โอ้ my god โอ้ ไหนพี่ไม่มี
มาไหมมาไหมมาไหม
โอ้นินจานี่คือมั่นใจมากนินจามานินจานี่โคตรเซียนอ่ะมันมั่นคือแบบมันมั่นใจมากว่าแบบต่อไปมันจะไม่มาเว้ยเธอไหนเนี่ย
โอเคไม่มาไม่มา อยู่กับมันเนี่ยแหละ
เธ อตามมันอยู่
โอ้ยไอตอมิก
แกหากุญแจหากุญแจโอ้อะตอมิกมาโอ้อะตอมิกมันจ้องแบบ จ้องอ่ะแอบมองเธออยู่นะเจ้า
เจอแล้ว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 
เมื่อไหร่เธอจะมาเห็นกับตาจะมาใจมาเจ็บ
โอ้ยแกจะทะลุเข้าไปในโอ้เจอแล้วเจอแล้ว
แล้ว
กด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 เออ
เออนั่นน่ะ17แล้ว17แล้วนินจาแบกนินจาแบกนินจาแบกมา
มามา
แล้ว
เข้าตู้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 
เอ้ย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 เอาเอาเอ้ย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  เอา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 เอ้ยนั่นนั่นยัง เออไป
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปนินจาหน้าเกมมาแล้วมาแล้ว
15โอ้ย43วิเวลาเร็วขึ้นมาก มันยกอยู่ไหน14เฮ้ย14ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วอีกแค่10กว่าห้อง10กว่าห้อง10กว่าห้อง เร็วเอ้ยไม่มีอย่าละไฟกระพริบด้วยเธอระวัง เร็ว
โอ้ยนี่ไงเจอคันโยกพอดีเลยเจอคันโยก
เออคันโยกคันโยกเร็วเร็วเออนั่นน่ะรอดแน่รอดแน่รอดแน่อันนี้รอดแน่
ผู้บุกเบิกเนี่ยเขาเนี่ย
เออยังไงก็รอดยังไงก็รอด เออนั่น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 
น้องไอ้มิง
เอ้ยนั่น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 
อุ้ยมันมาเร็วขึ้นนะ
เร็วมากมันแบบมันจะถ่วงเวลาเราอะนั่นเอาดิเออนั่นไอ้โอเคเอ้ยไอ้โอเคเอายังอยู่ อ่ะยังอยู่นึกว่าจะหายไปละ เอาบนล่างเอาเพื่อนไปล่างเพื่อนไปล่าง
น่าจะไปด้านล่างไปด้านล่างไปล่างไปล่างบนบนไปล่างบนเอา <laughs>
เอาเอา อะไรจะล่างอะไรจะบน
ก็ตามมันไปเนี่ยแหละ
ไปก่อน มันมีทั้งล่างทั้งบนเลยปะแต่ว่ามันแค่เราต้องเดินช้าหรือเดินเร็วกว่า
ไม่รู้โอ้นี่ไงน่าจะมีทั้งบนทั้งล่างไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่ด้านล่างน่าจะเร็วกว่า
ไปกับพริบ เธอ อุ้ย เวลาตรงหน้าเวลาตรงหน้าเวลาตรงหน้าเวลาอยู่ตรงหน้าเลย19 18โอ้มาแล้วมา
มาไหมมันไหม
มันหลอกเราตอนแรกนิดนึง
โอเคไปแล้ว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 กดยังกดยังกดยังโอเคกดแล้วกดแล้วกดแล้วเชี่ยดีมาก
กดแล้วเพิ่มกดแล้วเพิ่มแล้ว
เชี่ยเกินเกินเกินอันนี้คือ
5 5 5เหลือ5ประตู5ประตู
อืม
เอาว่าจังหวะนี้เอา
เกินเกินเกินอันนี้เสียเวลานี่เสียเวลา
ไหนโอ้เดี๋ยวฝั่งนู้นไปฝั่งนู้น
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นเจอฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้นมาฝั่งนู้น โอ้ ตรงนี้เจอแล้ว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 ประตูที่สาม
เอ้ยเอา
สอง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 
2
อ๋อเปิดไม่ได้
เอาเปิดแล้วหนึ่งอยู่ไหนหนึ่งอยู่ไหน
หนึ่ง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 
หนึ่งเอาเฮ้ย
เปิดเวลาเพิ่ม
น้ำยาวิเศษเธอน้ำยาวิเศษ แล้วก็ศูนย์มีน้ำยาสักอย่างด้วยอ่ะเธอ
โอ้ยเธอ
ฮะไม่ได้เขายังไม่โหลดเอ้ย hotel เว้ย ทำไมอยู่นี่ได้ไงเนี่ยโอ้ยเรารอด เอ้ยนี่อุ้ย cutscene มาเอ้ย
คาซี
เรียบร้อยเอาเธอ แล้วเขาได้อาชีพเป็นด้วยทั้งที่เขาไม่รอด
อ๋อ
แต่เขายังดูอยู่
เธอ
อ๋ออันนี้คือเป็น cutscene ก่อนที่แบบเราจะมาประตูที่1ใช่ไหม อ๋อคือแบบมันเหมือนว่าแบบเราย้อนอดีตว่าแบบเราเกิดอะไรขึ้นบ้างก่อนที่แบบเราจะมาห้องที่1ประมาณนั้นนะ
ใช่มาแล้วเธอ